เจออีกรูนะผม นี่ รอยตีนมันครับนี่ มันเป็นรูเก่าที่เขาเจาะไว้แล้วครับมีตัวแน่นอนครับนี่ นะ ก็เจาะไว้ทางนู้นครับ รูเก่า เดี๋ยวให้พันโอ๊ตจัดครับ จะต้องล้วงครับงานนี้ รูไม่ได้ลึกอะไรครับ โอ้ยอยู่นิ่งไม่ได้ก็ลิ้นชุมจัดนะครับมัน อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กัดหูร้อนเลยครับเดี๋ยวพันโอ๊ตตอนออกทางปากรูเลยก็ได้ครับ นี่เดี๋ยวเรา เอาไม้แย่ไม้หาไม้
โกงของมาอีก
ฮะ
รูของมาอีก
รูเข้าไปนู่นนะ โอ้ หรือไปก้นรูซะแล้ววะ ไม่เอามั่ง เนี่ยอยู่แค่เนี้ย หาไม้อันเล็กๆแย่เดี๋ยววิ่งออกปากรูอะเนี่ยกิ่ง รอยเขาตัดกิ่งตรงกลางมันเป็นรูเก่า ทุลักทุเลมากครับถ่ายยากครับหาที่ยืนไม่ถนัดเลย ก้นรูมีอะ
มันไม่ถึงคนดู
วะ ออกทางนี้หรือเปล่า หรือไปพอใจเลย ฮะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงครับ กิ่งแห้งแล้วนี่ ขอมแย่ไม่ลง มีตัวแหน่ครับมีรอยตีนอยู่ ลึกขนาดนั้นเลยอะ มีอะ พันอด ฮะ
โอ้ยลึกจัด
เดี๋ยวงั้นแป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวให้ผ่านโอ๊ตตอนกลับมาปากรูนี่เลยครับผม ไม่รู้จะตัวโตหรือเปล่า ทีแรกเราวไปทางนู้นไม่อยู่ครับอยู่แค่ครึ่งรูนี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวดักดูตรงนี้แหละ เดี๋ยว พันโอ๊ตอุดไว้แล้วมา
ครับ
นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวโตนี่ ทำไงวะพันโอ๊ตไม่กล้าล้วงนี่แบบนี้ กลับไปนู่นไม่ได้แล้วมาพันโอ๊ต
ไม่ได้แล้ว
นี่ พันโอ๊ตอุดไว้แล้วครับ กัดหู โอ้
ผมเคลียร์
ดูลิ้นครับนี่ ลิ้นบินหึงเลยครับผม เดี๋ยว <laughs> ยากครับ อยู่ป่าจริงๆนี่ อยู่ตรงนี้ ขอกันหน่อย นะ นี่ ตัวสวย เดี๋ยวได้ไหมนะ ค่อยๆใจเย็น เจ็บ เป็นรากแห้งครับ อยู่ติดนะ ค่อยๆ สัตว์เอ้ยบินเข้าจมูก เดี๋ยวปิดหน้าแป๊บนึงครับ กัดแหลกเลยครับผม นี่ อยู่ตรงนี้เอง เสียง น่าจะตัวสวยครับ จะผ่านโอดตอนมาทางนี้เลยครับผม โอ้โห ลิ้นกัดทนถ้าไม่ไหวครับ ขอมลื่นลงไปครับโอ๊ต ขอเกี่ยวก็ไม่ติดนะเนี่ยเสียงฟ้าลั่นครับฝนมาแล้วครับผม ฝนตกหน้าหนาวครับ นี่แหละครับ เสียงมันไม่กล้าล้วงครับผม มีการอดดันออกทางนี้นะครับ ออกมันนะ นี่ไงโอ้ย กำม่วงยักษ์ เห็นนะ โอ้ย ทำไงฮะโนด โอ้ย โอ้ย อย่างใหญ่ครับผม ครึ่งโลไม่อยู่ฮะเนี่ย6 ขีดแล้วมั้งเนาะ
ครับผม
ผม ไปกันต่อครับสุดยอดจริงๆครับพรานคนนี้ โอเคครับ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยครับผม เมื่อกี้จะว่ายข้ามนะครับ ว่ายไม่ไหวครับ ว่ายตั้งแต่ตรงนี้ปิวไปโน่นนะครับ สู้น้ำไม่ไหวครับเดี๋ยวลอยแป๊บนึงครับ ครับผม ผ่านโอ๊ตเจอไว้ครับนี่ มีรอยตีนนะครับนี่สีน้ำแบบนี้อยู่แน่นอนครับ ปูถ้าอยู่ต้องสีน้ำดำๆแบบนี้ครับ เมื่อกี้ว่าจะว่ายข้ามไปทางนู้นยังไม่ได้ว่ายนะครับผม ดีผ่านโอ๊ตเจอมันก่อนผ่านโอ๊ตลองแย่ให้ดูนะครับ นี่ครับป่าใหญ่นะครับเนี่ยมันติดอยู่กับคลองนี่ว่าจะว่ายน้ำข้ามนะครับ ตื่นนิดเดียวตีหลุมครับเนี่ย เขี่ยดีเดี๋ยวก็ออกพันโอ๊ต แหมมุมกล้องยากครับผมไม่รู้จะมุดไปแบบไหน
แย่ยากก็เดิน
พันโอ๊ตต้องมาแย่ทางผมเนี่ย
นะ
ต้องมาแย่ทางนี้ทางนี้
จะบังอะดิ
เอา
แย่ทางนั้นบังแน่
ดูห่างๆไว้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะ มืดนะครับฝนตก ตีหลุมอยู่ เสียงโตนะเนี่ย ค่อยๆจริงๆ ขยับดีๆเดี๋ยวก็ขึ้นครับ <laughs> กิ่งแห้งครับคุณผู้ชม ปีนไม่ดีตกขาหักนะครับ รากมันแห้งกับรากสดสีดำเหมือนกันนะครับ ไม่มีช่องว่างให้เดินนะครับต้องปีนรากตรงกลาง โอ้โหวังเสียงอะ แย่มือเหมือนกันเนาะ
กำลังใจมาแล้ว
ครับผม มุมนี้น่าจะดีหน่อยครับ
มีติดเลย
ครับผม มุมนี้น่าจะ สั่นบ้างครับผมต้องมุดเข้าไปถ่ายนะครับ ปีนล่างกลางถ่าย
<laughs>
เสียงลงมีครึ่งโลนะฮะ ตัวนี้ต้อง มี4 ขีดครึ่งกิโลขึ้นไปนะครับผม
ติดเดเลยครับ สองกล้ามเลย
อย่าเพิ่งไปเอามันใหญ่ ทำไงนั่นก็ไม่ได้ครับไม่รู้จะเอามือไปทางไหนเดี๋ยวใจเย็นๆกันครับ แป๊บนึงครับ ดูกันมุมสูงครับปีนต้นตรงกลางถ่ายครับ ลิ้นเต็มนะครับนี่บิน ที่ปิดหน้าใส่หมวกปิดหน้านี่มันกันลิ้นกันยุงครับ กัดปากเจอหมด ไขขอสองอันยังเอาไม่ได้เลยครับ ไม่อยากทำลายรูมันครับผมเดี๋ยวจะกินอีก ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจะเข้าอีกครับ
แย่ไปนิดเดียวมึงเอาเลยนะ
<laughs>
ลิ้นนี่ก็โอ้ย
ฝนตกไปใหม่ๆลิ้นเยอะครับ หันก้ามคอยหนีบอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้ยลิ้นกัดหน้าเต็มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพันโอจะจับเข้าเดี๋ยวมั้ง ถ่ายมือเกี่ยวมือครับ โอ้ อะไรวะปล่อยกล้ามหายครับผม นี่ ใช้ประมาณครึ่งโลนะนี่กล้ามซ้ายมันครับนี่ แหม่เนาะ เหมือนไม่ค่อยแน่นยังไงวะ ปูแน่นๆมันจะไม่ปล่อยกล้ามง่ายๆครับ นี่นะขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวจับขอเดี๋ยวพันโอ๊ตลงไปจับก็ เดี๋ยวจับขอให้พันโอ๊ตแป๊บนึงฮะ จับถึงนะ ทุลักทุเลครับผม ถ่ายยากจัดครับ จับนะ มาครับผม ปล่อยกล้ามซะ เสียงโตอยู่แน่นปักเลยนะ ถึงครึ่งโลครับ4 ขีดนะ
4 ขีดได้ครับ
ประมาณ4 ขีดครับนึกว่าใหญ่ ผมโอเคครับ ครับผมหมดเวลาแล้วครับผมหมดแสง ได้มา2 แต้มครับ2 คน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เวลามันมีน้อยครับมาหาได้แป๊บเดียวมืด แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ